สวัสดีครับ พบกับช่อง Life styleวันว่างๆเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวถุงมือผู้รักษาประตูเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ไปประมาณน่าจะ หกพัน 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 กว่าแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์และข้อติชมนะครับ ที่ คอมเมนต์มาบอกนะครับว่า เอาดนตรีออกหรือว่าลดเสียงดนตรีหรือว่าพูดให้ดังขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่คอยคอมเมนต์ให้คำติชมและให้กำลังใจมาเข้ามาให้ความสนใจในการรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูนะครับ ก็ คลิปที่แล้วนะที่ผมรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูอ่า Adidas Predator Pro สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ตัวกอล์ฟนะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ปล่อย ไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในราคา หกร้อย บาทนะครับ ก็ผมก็ ปล่อยขายในเพจขายแลกเปลี่ยนถุงมือผู้รักษาประตูไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สนใจทักมาค่อนข้างที่เยอะนะครับ ก็ผมขายไปในราคา หกร้อย บาทครับ ก็ส่งถึงมือ ลูกค้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ได้ถุงมือมาใหม่นะครับ ก็คือ เจ้านี่นะครับ Rome นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าถุงมือคู่นี้นะครับ ก็ต้องขอ แฟนผมซื้อมาเซอร์ไพรส์ในเนื่องในวันวาเลนไทน์นะครับ ก็เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ใจมากๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณ แฟนของผมนะครับ ที่ ซื้อถุงมือคู่นี้มาเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ เนื่องในวันวาเลนไทน์นะครับ สีชมพูนะครับ ก็ ตัวเนี้ย Rome ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันเดียวกันกับ สีแดงที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ เป็นการรีวิวถุงมือคู่คู่แรกครั้งแรกของผมเลยนะครับ ก็คือเจ้า Rome สีแดงนะครับ ใครยังไม่ได้รับชมก็ไปรับชมกันได้นะครับ Rome ตัว Rome สีแดงก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็นคอลเลกชันเดียวกัน แต่ว่า ตัวนี้จะเพิ่มออปชันหรือว่าจะเพิ่มอะไร ขึ้นมาให้มันแตกต่างกว่าจากเจ้า Rome ตัวสีแดงนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งถุงมือ Rome คู่นี้นะครับ ก็มากันที่ราคาก่อนเลยนะครับ ก็ราคานี้นะครับ รวมส่งนะครับของ Rome เขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ถึงบ้านนะครับ รวมราคาส่งเบ็ดเสร็จก็ประมาณประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ ซึ่ง ข้อแตกต่างอย่างแรกก็คือซองนะครับ ต่างกันแค่ อืม สีเท่านั้นนะครับ ต่างกันแค่สีนะครับ ซองต่างกันแค่สีนะ ส่วนเข้ามาดูใน body นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างใน อ่า body โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ นะครับผมให้ดูทีละข้าง นี่นะฮะ body จะเป็นประมาณนี้ ตัวหลังมือก็จะเป็น อ่าตรงนี้จะเป็นผ้านะครับแล้วก็จะเป็นซิลิโคนเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับก็พอเป็นซิลิโคน เป็นชิ้นแปะมาเหมือนเดิมกับเหมือนกับตัวสีแดงนะครับเหมือนกับคอลเลกชันตัวนี้คอลเลกชันตัวนี้ผมเคยซื้อมาแล้วนะตัวสีแดงนี่นะครับ ส่วนสายรัดนะครับเป็นสายรัดผ้ายืดสองรอบ นี่นะฮะสายรัดผ้ายืดสองรอบที่แตกต่างจากตัวสีแดงก็มันแทบจะไม่แตกต่างอะไรแค่แตกต่างแค่สีนะครับ ตัวสายรัดเนี่ยของถ้าเป็นของสีแดงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะสีแดงให้ดูนะ เห็นไหมครับถ้าเป็นตัวสีแดงเนี่ยสายรัดสองรอบเหมือนกัน อ่ะ ต่างกันแค่สีนะครับเนี่ยฮะต่างกันแค่สีนะครับ ตัวนี้เนี่ยทั้ง body หน้ามือหลังมือเนี่ยจะเป็นตัวสีจะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับจะเป็นสีแดง แถบขาวนิดหน่อยนะครับส่วนมาตัวนี้จะด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับสายเป็นสีดำสีเดียวกับโฟม นะครับตัวนี้ก็เป็นโฟม contact เหมือนเดิมนะครับ ก็โดยรวมก็เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแค่สีโฟม สีตัว body แล้วก็สีสายรัดนะครับ สองรอบ โฟมตัวนี้ยังเป็นโฟม contact เหมือนเดิมนะครับก็ยังให้ความหนึบความทน ความนุ่มนะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเตี้ยนุ่มเลยนะ หายห่วงนะครับรับบอลแรงๆนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่ม option มาในรอบนี้ก็คือเขาแถม เจ้านี่มาฮะนี่สเปรย์ กาวสเปรย์กาวฉีดถุงมือนะครับสำหรับผู้รักษาประตูนะครับ ก็เขาแถมมานะครับในแพ็กเกจตัวนี้นะครับก็จะได้ ซื้อในช่วงเนี้ยเขาจะแถมเจ้าสเปรย์กาวไว้สำหรับฉีดหน้าโฟมนะครับสำหรับฉีดนี่สำหรับฉีดหน้าโฟมนะครับ ควรฉีดก่อนแข่งนะครับควรควรฉีดก่อนใช้ประมาณสัก สองถึงสาม สัก สองถึงสาม นาทีนะครับเพื่อให้น้ำยาเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับตัวโฟมนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวโฟมเนี่ยหนึบขึ้นนะ หนึบขึ้นค่อนข้างอ่าพอเราฉีดไปปุ๊บโฟมค่อนข้างที่จะหนึบหนึบและเหนียวมากขึ้นนะครับ หลังจากผมเคยลองแล้วนะครับผมลองใช้ก็โอเคนะผมค่อนข้างที่จะโอเคเลยกับเจ้าสเปรย์กาวตัวนี้นะครับก็ มันเหมาะสำหรับถุงมือที่อ่าโฟมเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับหรือว่า อ่าโฟมใหม่ๆเนี่ยอย่างเช่นถุงมือใหม่เนี่ยซื้อมามันก็เหนียวอยู่แล้วใช่ไหมแต่เราพอเราได้สเปรย์กาวตัวเนี้ยฉีดเข้าไปเพิ่มอีกมันยิ่งทำให้ความหนึบเนี่ยมันยิ่งเพิ่มมากขึ้นหรือว่า ใครมีถุงมือเก่าที่ว่าโฟมมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วตัวนี้ กลับมาฟื้นฟูโฟมของคุณให้มันหนึบกลับมาหนึบเหมือนเดิมได้นะครับช่วยฟื้นฟูให้มันมากลับมาหนึบเหมือนเดิมได้นะครับ Rome คู่นี้ ผมสั่งมาก็เป็นคู่ที่สองนะครับของ Rome ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ดินสปอร์ตมานะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้ดินสปอร์ตมาตลอด หลังจากนั้นก็ แฟน ก็ซื้อมาให้อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็น Rome gk1 นะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อ่า ส่วนเรื่องของ Finger Safe นะครับ Finger Safe สามารถถอดเข้าถอดออกได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ช่องตะเข็บตรงนี้เขาทำเป็นซิปมาค่อนข้างที่โอเคเลยแหละนะครับ ก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้เหมือนเดิม เขาให้ Finger Safe มาสองชุดนะครับ ตัวนี้จะเป็น Finger Safe สองชุด ซึ่งตัวที่อยู่ในถุงมือเนี่ยจะเป็นสีดำ เป็น อ่า ตัว Finger Safe กระดูกงูอ่ะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ เขาให้ Finger Safe มาสองชุดนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู และนี่คือ Finger Safe นะครับนี่ Finger Safe ตัวนี้ที่อยู่ในถุงมือนะครับ ที่อยู่ในหลังจากที่เราซื้อมาแรกๆใช่ไหม อ่า Finger Safe ตัวนี้จะอยู่ในถุงมือตัวนี้นะครับ จะอยู่ในถุงมือเลยครับ ก็คือ Finger Safe ตัวนี้นะครับ สีดำนี่นะครับ เป็นกระดูกงูนะครับ นี่ แล้วก็เขาจะแถมมาอีกอันหนึ่งก็คือ Finger Safe อ่า เป็นตัวนี้นะครับ เป็นสีชมพู นี่ ตัวนี้เขาจะแถมมากับ อ่า แถมมากับตัวถุงมือในตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Finger Safe สีชมพูนะครับ นี่แบบนี้ นี่เป็นกระดูกแบบนี้นะครับ ซึ่งความแตกต่าง Finger Safe สองตัวนี้นะ อ่า Finger Safe สีชมพูเนี่ย อ่า ค่อนข้างที่จะอ่อนกว่านะครับ มีความยืดหยุ่น มีความยืดหยุ่นกว่า Finger Safe ตัวสีดำนะครับ ตัวสีดำเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็ง ที่ค่อนข้างที่จะแข็งกระด้างกว่าตัวสีชมพูนะครับ ตัวสีชมพูเนี่ยค่อนข้างที่จะผิวไหว สามารถเอ่อ กำแบมืออะไรได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ถ้าใช้เนี่ยผมว่าตัวสีชมพูน่าจะโอเคกว่านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ ทำให้คล่องตัวความคล่องตัวในการใช้ถุงมือเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วแต่คุณชอบนะเขาให้มาสองแบบนะครับก็ Finger Safe สองสีนี้นะครับ ก็ อ่ะจบไปนะครับสำหรับ Finger Safe ส่วนโดยรวม ตัวนี้นะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิม แทบจะทุกอย่างนะครับ ก็ต่างกันแค่สีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะครับ ก็สีชมพูนะครับ มาเนื่องในวันต้อนรับโอกาสวันวาเลนไทน์นะครับ อ่าเข้ากับบรรยากาศวันวาเลนไทน์เลยนะครับ คู่นี้สีชมพูนะครับ ก็เป็นสีใหม่ของทาง Rome ผลิตออกมานะครับ ก็ ใครสนใจก็ เข้าไปอ่าสามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ ในเพจ ถุงมือผู้รักษาผู้รักษาประตู ในเพจถุงมือผู้รักษาประตูนะครับ ของ Rome พิมพ์ไปว่า Rome Rome gk1 น่าจะเจอนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็เข้าไปซื้อเองนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ ในการ รีวิวถุงมือครั้งนี้นะครับ ผมก็แค่มารีวิว ในการใช้นะครับว่า เราซื้อมาแล้วว่า มันเป็นยังไงนะครับ คุณสมบัติมันเป็นไง คุณภาพลักษณะมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าโฟม หน้าโฟมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ เป็นโฟมคอนแทคสีดำนะครับ นี่ดูแลง่ายนะครับ เป็นสีดำไม่ใช่โฟมสีขาว โฟมสีดำก็ค่อนข้างจะดูแลง่าย หน่อยนะครับ ก็ โดยรวมก็ประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่ดีนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือมันจะหนาหนาและนุ่มนะครับ ช่วย support แรงได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ การตัดเย็บตรงนี้นะครับ เป็นการตัดเย็บแบบซ่อนตะเข็บเหมือนเช่นเคยนะครับ ตรงหัวนิ้วโป้งมือก็จะ overlap ขึ้นมา ถึงตรงนี้นะครับนี่ ก็โดยรวมก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนแค่สีนะครับ Rome เขาจะมีหลายคอลเลกชันนะครับ ซึ่งตัวนี้คอลเลกชันนี้ผมก็มีสองตัวก็คือสีชมพูกับสีแดงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพสีแดงนะที่ผมเคยใช้มา ค่อนข้างที่จะยับแบบใช้มาแบบมาเยอะแล้วก็สภาพโฟมก็ยังสามารถโอเคยังใช้ได้อยู่นี่ไงตัวสีแดงที่ผมเคยใช้มานี่นะครับ เป็นโฟมคอนแทค หนาสี่มิลนะครับ โอเคเลยนะ ตัวสีแดงก็สวยนะครับ ได้สีชมพูมานะครับ ก็ ต้องขอบคุณสุดที่รักนะครับ ที่ซื้อถุงมือมาเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ขอบคุณเขานะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกคำติชมนะครับ ที่คอย ให้คำแนะนำนะครับ ทุกอย่างต่างๆมานะครับ ก็ ผมจะพยายามปรับปรุงนะครับ ให้ดีขึ้นในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เช่นเคยนะครับ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะ มารีวิวอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบลงเพียงแต่เท่านี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ